ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์โกโจซาโตรุนั่นเอง ไม่ใช่แล้ว อยู่กับบ๊อบบี้นิโมนะครับ วันนี้เราจะมาเอาอาจารย์โกโจไปสุ่มแชทโลกเล่นนะครับทุกคน จะเอาอาจารย์เราเนี่ยไปยิงปืนนะครับ เนื่องจากว่า ในเรื่องนะครับก็ ไม่ได้ยิงปืนเลยนะครับ เพราะว่า เล่นแต่ไสยศาสตร์อย่างเดียวเลยนะครับ เออ วันนี้ก็ต้องมายิงปืนบ้าง เออ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายอะไรประมาณนี้ อ่า เข้ามาปุ๊บ ก็โดนเตะ อืม เรียบร้อย เนื่องจากว่าเราโดนเตะนะครับ เราก็จะหาห้องใหม่นะ โอเค หาห้องใหม่กันดีกว่า เอาเป็นว่าตัดไปตอนที่เจอห้องละกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาครับ กดเข้ามาปุ๊บ เขาก็ได้กดเริ่มเกมเลยนะครับ แล้วก็กดท่าของอาจารย์โกโจนะครับ อ่า มันเรียกว่าท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็มันเท่มากเลยนะ เอาเป็นว่าไปเจอกันตอนอยู่ในเกมเลยจุกู้ลงมาถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้สกากับเหรียญมานะครับ โอเค งั้นก็จับสกาคู่เลยด้วยกัน แล้วก็เปิดโดน หายตัวก่อนนะ เผื่อจะมีตัวอยู่แถวนี้ ไม่น่าจะมี ไม่มีก็นี่เอา เอ็ม พี ศูนย์ เฮ้ย ปืนนี่มันปืนใหม่นี่หว่า นี่ไง พาร์ทมา ปรับใหม่หรือเปล่า อืม
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อาจจะแรงก็ได้ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดรองกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน คอนนี่เขาบอกว่า มันโหดด้วยนะครับ มันแรงไม่ใช่เลย เออ มันแรง นัดละเท่าไหร่วะ เฮ้ย นัดละร้อยกว่านะครับ โอ้โห นี่ซื้อบัฟซื้อบ๊อบก่อน มา ตอนนี้อาจารย์เราก็ได้วิ่งมา แถวต้นไม้นะครับ อืม ว่าจะโหนสลิง ขึ้นไป เมืองของอาจารย์นั่นเอง มาครับ มาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า เฮ้ย ตรงนี้มันเนี่ยมาเอาบ้านนี้มา เผื่อจะมีของก็แวะก่อน เออ แวะอะไรนะ เซ็นทรัลเหรอ ไม่ใช่ แวะฟาร์มของก่อน ไม่ได้ไปช้อปปิ้งสักหน่อย โอเค ตอนนี้ก็มาถึงเมืองของอาจารย์แล้วนะ มา มาดูกัน อุ้ย มีตัว นี่ไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
กระบาลอ๋อ เพื่อน เพื่อนเจ้าอยู่ไหนจ๊ะ มาให้ข้ากลางอาณาเขตเดี๋ยวนี้ ดัมเบิลยูไก่นี่ไงเจอละ โอ้โห นี่ไง อย่ามาห้าวแก้มอาจารย์กดโจนะจ๊ะ นี่ไงเต็มกระบาล เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรียบร้อย ร่วง เอาไอ้นั่น เฮ้ยนัดละแปด
Double kill.
ยิงไกลไม่ค่อยได้ครับ เบาไหม
Triple kill.
จะไปไหน อ่าโดนนะอย่างเงี้ย จะไปนะจ๊ะ เฮ้ยหลังก็มี เฮ้ยไปว่าผิดโอ้โหร้อย <coughs> ก็ล่วง
Quadra kill.
อาจารย์ก็ร่วงเพื่อนก็ร่วงนะครับจังหวะนี้ ตัดมาอีกภาพนี้เพื่อนก็ชุบเป็นที่เรียบร้อยเรามาเก็บของเดิมนะครับ อาจจะมีของเดิมมันไม่มันไม่เอาไปหรอกนี่ไง มาแล้วมันไม่เอาไป นี่ ไปของเดิมมา โหดแน่บอกเลย โดนวิ่งไปแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย ปล่อยอะไรวะเนี่ยใส่เราอื้อหือไม่ตาย ว้าวมันเอากันตรงนี้แม่งยังเดือด นี่จ้ะ เอ้าเรียบร้อย เฮ้ยข้างนอกมี ข้างนอกมี มันยิงกันนู่นเนี่ยนู่นเนี่ยนี่เนี่ยจ้ะ นี่เนี่ยจ้ะเอานี่ไง โดนโดนโดน ไปไปหลาย
Dominating.
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง รู้ว่าอยู่ตรงไหนขังไอ้วอลไว้ ยิงโดนแน่นอน มาให้อาจารย์ฆ่าซะดีๆเอาระเบิดไปกิน แค่ใส่เวทเอาระเบิดดีกว่า ไอ้เวทนะ ไม่จะเป็น
Wipeout.
ตัวนี้ต้องค้อน หลาย
ใช้ skill ค้นหาได้เงินซื้อ item เลย
เฮ้ยข้างหน้ามี กี่ตัวเนี่ย ตัวเดียวหรือเปล่า เฮ้ยอือหืออย่าต่อยกันสิจ๊ะอย่าต่อยกันสิจ๊ะ ออกมาซะดีๆเจ้าอยากตายใช่ไหม นี่ไงเต็มหัว หลายเรื่อง <coughs> อุ้ย
Page.
อันนี้ตึงไม่ได้บอทนะเมื่อกี้เนี้ย รู้จักสเต็ปแล้ว ยืนนิ่งแบบนี้ของตึงแน่นอน
Killing spree.
อ้าวของมันไม่มีนี่หว่า เฮ้ยใจเย็นเพื่อน ฮะ โอ้โหอาจารย์ตายเอง จะบ้าใจ เอามันเพื่อน ใส่มันเลย เอามัน
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ไม่พบเป้าหมายในระยะ
แล้วแล้วเพื่อนเราก็ได้ตายหมด แล้วก็จะมาช่วยเพื่อนเลยนะครับ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อ่าช่วยเพื่อนก่อน ไปวอไว้ เผื่อมีตัวมา อาจารย์จะปล่อยแมลงสาบไปจัดการมัน แมลงสาบไปแล้ว เฮ้ย มีตัว นี่เพิ่งโดดมา อ่า ไอ้นี่ อยากตายใช่ไหม ได้นะ เอาค้อนไปกิน รู้จักค้อนตอกตะปูหรือเปล่า เฮ้ย ค้อนมหาเทพ ค้อนมหาเทพค้อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ค้อน ค้อนจะตาย โอ้โห มา motherfucker เรียบร้อยนะครับ ค้อนไม่โดนเลยเมื่อกี้เนี่ย เหลืออีกตัวหนึ่ง
Killing spree.
เพื่อนมัน ยังไงมันก็ไม่รอดไอตัวนี้ มันต้องโดน ค้อน จักรวาลหน้าหนาว สาวรำไพอะไรวะไปเรื่อย อันนี้ไง เจอแล้วข้างหน้า ค้อน ค้อนนี่ไง ค้อนที่มันแรงน้อง รู้จักอาจารย์โกโจหรือเปล่า นี่คืออาจารย์โกโจนะจ๊ะ
ไปตรงนั้น
อย่ามาเล่นกับไฟ ฉันน้องนั้นไม่ดี
ไปตรงนั้น
อะไรวะเนี่ย ไปกันต่อ ไปกันต่อ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอ้ย คือผมก็ไปไปมาๆนะครับ เพราะว่าไม่มีคลิปจะลงเล่นกาก อืม แต่ปรับใหม่ก็เล่นได้นิดหน่อย เดี๋ยวเล่นไปนานๆก็กากลงแล้วครับทุกคน เฮ้ย โดนวิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่า นี่ตาย ไอ้นี่ตายแน่นอน มาครับมา เราจะมาเอาไอ้ตัวนี้นะ โดน เอาอาจารย์โดนเอง มาตาฟักโอโอ้โห เรียบร้อยเลย โอ้โห thank you เพื่อน thank you มากๆ เพื่อนชุบว่ะ นี่ อัพคอนแม่งเลย โดนคอนกูแน่ มาแล้วครับใจเย็นๆนะ ยังลงไม่ถึงพื้นเนี่ย เพื่อนล่วงไปสองแล้ว ต้องเอาของเก่าก่อน นี่ไง ผ่านมามัน ได้ค้อนมา อ่า ยืนทำอะไรกันเนี่ย ตัวนั้นเงี้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืม นี่ กลับมาทำไม นี่ไงล่วง นี่ไง เรียบร้อย อุ้ย มาจากไหน ใจเย็นครับ อาจารย์ไม่มีไสยเวท อะไรวะ เขาเรียกว่าไสยเวทอะไร ไสยเวทย้อนกลับนะครับ อาจารย์มีแค่ปืน อาจารย์ไม่มีไสยเวทย้อนกลับ ใจเย็นๆครับน้อง อาจารย์ขอเข้าตู้ก่อน ชุบเพื่อนก่อนนะ แต่ว่าเหรียญห้าร้อยชุบไม่ได้ งั้นก็เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเลย เพื่อนมันอยู่ไหนจ๊ะ เอาอยู่นี่นี่เอง แบบนี้โดนนะเอ้ย
ใช้ skill ค้นหา
มาจากไหนร่วงเอา อาจารย์ก็ร่วงเหมือนกัน อาจารย์ก็ตาย เพื่อนจ๋า ชุบหนึ่งจ๋า เอี้ยว เหี้ยเพื่อนเอามันเลยเพื่อนเอามันเอามันเลย สวย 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 ไม่โดนสักเม็ด โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นอาจารย์โกโจเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าของใหม่อะไรก็ดี แต่ของฟรีไม่มีอยู่แล้ว